ตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จวนเจียนจะได้โค้ชคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมแล้วนะครับ เมื่อวานฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ยก็ลั่นวลีเด็ด Here we go ครับว่าอโมริมเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา ลองวางผังคร่าวๆแล้วกันครับว่านักเตะคนไหนในแมนยูเนี่ยน่าจะอยู่ในแผนการเล่นของอโมริมครับแล้วก็หน้าตาในการยืนเนี่ยน่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูครับแน่นอนว่าองเดรโอนาน่าเนี่ยน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนครับ เพราะว่าด้วยการเซฟด้วยการเล่นบอลด้วยเท้าของเขาเนี่ยเอาจริงทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นมาไว้ใจได้ในช่วงหลังเลยครับ ส่วนแผงกองหลัง สาม คนเนี่ยก็ด้วยความที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้มีเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นมาไทส์เดลิกเนี่ยก็น่าจะประจำตำแหน่งตรงกลางนะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กตัวกลางเนี่ยจะใช้ในเรื่องของประสบการณ์ และก็เชิงในการเล่นบอลหรือว่าที่เขาเรียกว่าตัว cover นั่นแหละซึ่งเดลิกเองที่ไม่ได้ speed มากนัก แต่ว่ามีทางบอลที่ค่อนข้างดีเนี่ยน่าจะเหมาะกับตำแหน่งตรงกลางนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยเมื่อเลนี่โยโรเนี่ยที่บาดเจ็บไปกลับมานะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งคนที่น่าจะเป็นตัวหลักในยุคของอโมริมแน่นอนครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวขวา เซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายเนี่ยในส่วนนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าเซนเตอร์แบ็กตัวข้างเนี่ย คุณสมบัติสำคัญก็คือการเล่นเกมรับที่ดุดันนะครับการเขาเรียกว่าตัว stopper เนี่ยที่จะเข้าไปกดดันแนวรุกของคู่แข่ง โดยใช้ speed ใช้ความคล่องตัวเนี่ยซึ่งส่วนนี้เนี่ยลิซันโดรมาติเนสเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขาเลย น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกสตาร์ทในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายครับ ขยับมาที่วิงแบ็กครับสองฝั่งนะก็อโมริมเนี่ยจะเล่นแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับวิงแบ็กสองฝั่งก็เป็น ส่วนสำคัญในแผนนี้ครับฝั่งขวาเนี่ยผมคาดว่าถ้าจากชุดเล่นตอนนี้นะน่าจะเป็นดิโอโกดาโลนะครับเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญากับแมนยูออกไปด้วย แล้วก็ คิดว่าเป็นหนึ่งคนที่แฟนแมนยูน่าจะบ่นเยอะเรื่องเกมรับครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรุกเนี่ยดาโลก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรครับแล้วก็การขยับขึ้นมาเล่นในพื้นที่ที่สูงมากขึ้นน่าจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเขาครับส่วนในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายครับแน่นอนว่าถ้าลุคชอกลับมา ฟิตพร้อมเมื่อไหร่ครับก็เขาจะเป็นตัวหลักให้กับแมนยูได้ในทุกแผนการเล่นแน่นอนครับส่วนคู่กลาง สอง ตัวเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะผมคิดว่ามานูเอลกาเต้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยน่าจะได้ปรับตัวเข้าแผนนี้ได้อย่างเป็นอย่างดีครับในเรื่องของรับหน้าที่เป็นบทบาทกองกลางตัวรับแบบจ๋าๆนะคอยตัดเกมคอยเชื่อมเกมบ้าง ส่วนหน้าที่ในการทำเกมขึ้นไปพาบอลขึ้นไปด้านหน้าเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะเป็นของคอบบี้เมนูครับดาวรุ่ง ตัวนี้ก็สามารถลงได้หลายตำแหน่งนะครับในแผนการเล่นไม่ว่าจะเป็นตัวต่ำตัวสูง ซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวต่ำไปก่อนนะครับ แล้วก็แผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ยแน่นอนว่าอีกหัวใจหนึ่งก็คือกองกลางตัวรุกหลังกองหน้าครับที่จะยืนประจำตำแหน่ง half space สองฝั่งนะ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะสลับกันยังไงครับ แต่แน่นอนว่าคนหนึงเนี่ยจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นหัวใจของแมนยูนะ ตอนนี้ก็เป็นกัปตันทีมด้วย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมอยากให้จับตามองเมสันเมาท์ไว้ครับ เพราะว่านี่คือตำแหน่งถนัดของเขาเลยในสมัยค้าแข้งกับเชลซีนะครับ ถ้าใครจำมันได้ในยุคโทมัสทูเคิลเนี่ย เมสันเมาท์ก็เล่นในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง เป็นกองกลางตัวรุกหลังกองหน้านี่แหละ แล้วก็ทำผลงานได้อย่างดีนะครับ ทั้งการเชื่อมเกม ทั้งการขึ้นไปมีส่วนกับประตูแล้วก็แอสซิสต์ครับ แต่ว่าข้อเสียของแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ยที่สำคัญเลยก็คือผู้เล่นตำแหน่งปีกเนี่ยจะไม่ค่อยมีตำแหน่งในการลงเล่นครับ คือบางทีลงมามันก็ลงได้แหละ แต่ว่าตำแหน่งมันอาจจะเคอะเขินหน่อย เพราะว่าต้องไปยืนประจำตำแหน่ง half space ในส่วนนี้ก็ต้องรอดูว่าใครจะปรับตัวได้ไหม อย่างอันโตนี่หรือว่ามาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยในแผนการเล่นพวกนี้ มีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะโดนขยับทางไปเล่นวิงแบ็กด้วยซ้ำนะครับ ก็คือด้านหนึ่งเป็นแบ็กจริงๆ ด้านหนึ่งอาจจะเป็นปีกเอาไปเล่น ส่วนสุดท้ายเนี่ยตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยนาทีนี้ยังไงก็ต้องรัสมุสฮอยลุนไว้ก่อนเลยครับ เพราะว่าโยชัวเซ็กเซ่เนี่ยยังไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะครับ ต้องรอดูต่อไปครับว่าโมริมเนี่ยจะหยิบแผนนี้มาปรับใช้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ครับ แต่ผมคิดว่ามีโอกาสสูงจริงๆ ที่แมนยูในยุคใหม่เนี่ยจะมาด้วยระบบหลัง สาม แล้วก็จะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ